ใจเย็นๆเร็ว
เล่นมานี่ก่อน
เดี๋ยว
หาไม่เจอ
ไหนเอามือมา
หาเชือกไม่เจอ
เนี่ย
ไหนอะ
ข้างบนหน่อย
เอาเหี้ยมึงเห็นไง
เปล่ากูจับเอา
ไหนอะเน่น
เหมือนหมูจะรู้ว่าบ่น
โอ๊ย เฮ้ยอย่าปล่อยเชือกดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอยู่นี่อยู่นี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ๊ย
กูรู้ว่าไม่ใช่กูกลัว
ใจเย็นใจเย็น แทรกเข้ามาเลยแทรกเข้ามาเลย
แล้วใครอยู่หน้าเนี่ย
เฮ้ย
ใครอยู่หน้า
เบลเบลชินละ
ตัวไหนวะ โอ้แต่ตัวร่วงได้ยังไงวะเนี่ยต้นไม้ทั้งนั้นเลยโอ้
โอ้ยอย่าปล่อยเชือกนะ
ได้นะขี่มา
ตกใจตกใจเห็นไหม
โอ้ย
ไปทางไหนอ่ะ อะไรวะ เฮ้ยเตยอะไรอ่ะ
ไม่รู้หมูป่า
อะไรกู
ไปทางไหนอ่ะ โอ๊ย
มา
ว่าได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะ
เออดูมันเนี่ย นี่คืออะไร มันสุดทางยังเนี่ย ไปทางไหน เฮ้ย
เราไปไหนต่ออ่ะ
ไม่มีรางวัลกันเหรอ เอ้ย
ไอ้อะไรวะ
อ่ะเดี๋ยวเขาขอท่าไปหน่อย อ๋อนี่มันมีเชือกอ้อมต้นไม้
ไหนนนท์
จับยัง ตรงมาเรื่อย
อะไรฟิล์ม
เก็บมือแกเหรอ
มืออัง
ตกใจอ่ะ
ฟิล์มเกาะเชือกอย่าเกาะอังก็ล้มอยู่ อ๋อชนหัวชนต้นไม้ ฟิล์ม อยู่ไหนเชือกอยู่ไหนเชือก
นี่ไง
นนท์อยู่ไหน นนท์
สวยแล้วฮะ
อยู่ไหน
อยู่ไหนอะน้อง เร็วๆดิ เดินไปเร็วๆดิ
ไม่ได้ไม่ได้
อย่าแกล้งดิ แกไปเร็วๆดิ
ถูกมาก
ไหน เชือกเหมือน
โอ๊ย โอ๊ย โอ้
ไม่ต้องกลัว เฮ้ยเดี๋ยวเชือกหายเชือกหาย
เอามาอยู่นี่เหรอ
เออใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยๆเดิน นี่ ถ้าจะน้ำลายจริงๆนะไม่เอานะ
โอ้โหเต็มหัวเลย โอ้ยมันต้นไม้มันโอ๊ยเฮ้ยมันไปไหนเนี่ย
ไหนนี่ไงเลี้ยว
โอ๊ย
โอ๊ยอย่าไปเชือกดิเดี๋ยวอยู่ไหน อยู่ไหน เอามือมาดิโอ๊ย โอ๊ย อยู่ไหนอะ
อยู่นี่
ล้มใช่ไหม
กูรู้กูว่าหมู ใครจับ
ใครถอดกางเกงเอามือ เอามือมานี่มาจับเชือก ไหนไอ้เชือกนี่ไงอยู่นี่อะไหนเอ้ย หนูรู้นะว่าใครอ่ะ เดิน อย่าเดินต่อไปเร็วเร็ว กูเดินไม่ได้ ยังกูเดินไหมโอ๊ยโอ๊ย ออกไปอีกด้านได้ไหมอ่ะเอิญมันไม่ไหวนะ เนี่ยจับไว้ แล้ว จับขากู จับขากู กูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้วเชื่อหมดหรือยังเชื่อหมดแล้วกูไม่อยู่แล้ว ลืมตา
นักหัว เฮ้ย เหี้ย เฮ้ยสุดเลยยังวะ เฮ้ยสุดแล้วสุดแล้ว
เฮ้ยตัวอะไรวะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะเฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
บ้านอยู่ไหนอ่ะ
อะไรอ่ะเนี่ย
ไหน แกบ้านอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ย ที่หัว อันนี้ด้วยอะไรวะ
นี่ใคร
เฮ้ย เฮ้ย
ใส่เหรอวะ เอาเชือกขาย
เออ เฮ้ย
เอาเชือกขายไหนแล้ว
เฮ้ยถึงแล้วเปิดเลย
ตองมาฝั่งนี้ตอง ข้ามเชือกเข้าไปอยู่ข้างใน ทำไมมันไกลยังปวดตามากไม่ถึงทีโอ๊ย
อุ้ย
ตาหัวโขกตาบอดที่มองทางไม่เห็นเลยวะ
เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยเสียงอะไรวะ อ้าย เสียงอะไร
อะไรอะ โอ๊ยจับทอดกินเลยเนี่ย โอ้พี่รู้ว่าเล่นอะไรเนี่ย
โอ๊ยเจ็บเจ็บ โอ๊ยเจ็บว่ะมันเจ็บ
นานๆมีเสียงแห้งมีเสียงมาเจ็บคอเลยอ่ะหมูอ่ะ
โอ๊ยเจ็บแขน
เฮ้ยหมูเนี่ย ไม่คอแห้ง
ใครยิงวะใครเนี่ยใครเนี่ยเฮ้ย อย่าพากูดิ
เฮียกูหลงทาง เฮ้ย หมู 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 เฮียกูกลัว
โอ้ยทำไมเสียงเหมือนหมู เสียงเหมือนหมูเลยอะ
ทางนี้ไปไหนต่อวะเนี่ย
โอ้ยไปไม่ได้
อ้อมต้นไม้ไปไหน
ใช่ปะวะ
มึงไปไหนอะไปไหน
กูไม่รู้ว่าอ้อมต้นไม้หรือเปล่า
เฮ้ยมึงเดินไม่ไปแล้วอ่ะ มึงรอด้วยดิ
อ้าวเชือกไปไหนอ่ะ
มึงมา ไหนจับมือหน่อย
อยู่นี่อีส่งมาอีส่งมือกู
เอาไปก่อน หาเชือกไม่เจอเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป ไป
โอ้ย
เชือกอยู่ไหนอ่ะ หาเชือกไม่เจอแล้ว
อีหมูกำลังเหรอ มีเจ้าเขาชื่อ
พี่
ไม่เชื่อมึง
อีไม่รู้กูหาเชือกไม่เจอ
เมื่อกี้กูเตะหมู
คนเนี่ยแหละ
เอาคนเหรอ กูก็กลัวตั้งนาน โอ้ยเนี่ยเชือกหายเลยอะมึง
เฮ้ยช่วยคำหาเชือกหน่อย
ดิว ดิวยังอยู่หรือเปล่าอ่ะ ดิวหาเชือกเจอปะ
ใครอ่ะ โอ้ยมือใคร
โอ้ย
ไปด้วยกันเราไปทางนี้เรา
ดิวหาเชือกเจอปะดิว
มือใครไม่รู้อ่ะแก
แก
มีคนนำทางแล้ว
นี่ทางนี้
ไหนไหนไหน
ไหน
ไหนมึงจับมือหน่อยดิ
ไม่ใช่เชือกอ่ะ อุ้ยใครชนอ่ะ
ไอ้เจ้ามือกู
แกหัวติดอะไรไม่รู้
ไหนเชือกวะ
หาเชือกไม่เจอ แกฉันอยู่ในพงไม้อะ โอ้ยหัวโฉกอ่ะ
ไอ้มันแต่หรอ
โอ๊ยหัวโขกอะไรวะ
เฮ้ยลองหาดิ
โอ๊ยเกี่ยวผมอะ
โอ๊ยเจ็บ
โอ๊ย แก อะไรวะ
เห็นไหมหมูไอ
รออยู่นี่
ตรงนี้แทงเข้าปากเลยอ่ะ
ฮะ อ๋อ
โดนไม้ขูดหัว เขาจะผ่านรอบเพื่ออะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย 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 เราไม่ได้ เฮ้ย อยู่ไหนอะ เฮ้ย หาเชือกก่อน
เสียงหมูป่า
เอาเชือกหลุดอ่ะ เชือกหายไปไหนอ่ะ ตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไร เฮ้ยเสียงอะไรวะ อะไรตัวอะไรอะไรวะ
ด้วย
เอาเลย
ไป
มีอะไรของ
เฮ้ย